เดี๋ยวเราจะไป rafting กันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ Suvie Pa Pai นะครับ เราพาเพื่อนๆมาพายเรือ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เราพาเพื่อนๆมาล่องแก่งที่จังหวัดนครนายกกันนะครับ นะครับ การล่องแก่งที่จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นกิจกรรมยอดฮิตมากนะครับ รู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวมาล่องแก่งที่นี่เยอะมาก ระยะเวลาในการล่องแก่งของที่นี่นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ระยะทางก็คือประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ เริ่มตั้งแต่จุดที่เขาปล่อยน้ำนะครับ บนเขื่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เราไหลไปตามน้ำนะครับ ค่าใช้จ่ายในการล่องแก่งนะครับ ก็เขาคิดเป็นลำ ลำละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ในแต่ละลำก็คือเขาพยายาม control นะครับ ไม่ให้โดยสารเกิน แปด คนนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการล่องแก่งที่นี่จะสนุกแค่ไหนนะครับ ตามผมมาเลย
บ๊ายบาย
ไม่ทำไมออกก่อนแล้วมาทีหลัง นั่นสายเขียวปะเนี่ยแรงขนาดเนี้ย อันนั้นแข่งเรืออะไรแล้วอะเรือยาวปะ
ยังยังใช่ป่ะยังใช่ป่ะ
สีเหลืองครับ สีเหลืองครับ สีฟ้าครับ สีฟ้า สีเหลืองนำแล้ว สีเหลือง สีเหลือง เรามาดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก็ตลอดข้างทางเราก็จะเจอนักท่องเที่ยวตลอดทางเลยนะครับ คอย สาดน้ำเล่นน้ำไปกับ พวกเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันของการล่องแก่งที่นี่เหมือนกัน
เฮ้ย be be careful be careful โอ้ เฮ้ยทำไมเราละเราเรา
ดูท่าทางนะครับ เพื่อนๆของเราท่าทางจะหมดแรง ก็หลังจากที่ออกมาได้ประมาณครึ่งทาง ก็มาเจอกับจุดตรงนี้นะครับ โอ้โห ทำให้ทุกคนแบบว่าถึงกับสตันว่า วิวสวยมากครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรีสอร์ทหรือโรงแรมอะไร แต่บรรยากาศดีมากเลยครับตรงนี้ก็ ต้องมาพักสักครั้งแล้ว
I might be lost again, but I haven't seen you too. All might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in every time. So God, hear you cry. All our kind words curling up in smoke like a flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the line. I might Be lost again, but I haven't seen you too. Oh, might be lost, but I'm not going out without a fight.
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ของของการล่องแก่งแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ
นะครับ หลังจากที่พายเรือมาเกือบชั่วโมงนะครับ เขาก็พาเรามาแวะจุดสุดท้ายนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเล่นน้ำก็เอาไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวนะครับ ลงจากแพยางนะครับ แล้วก็มาเล่นน้ำโดยลอยตั้งแต่จุดตรงนั้นนะครับ ไหลมาตามน้ำก็ถือว่าเป็นการเล่นน้ำที่สนุกดีนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าเมื่อลอยไปแล้วอยากให้มีเพื่อนๆนะครับ คอยรับด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะอาจจะลอยไปกับน้ำเลย กิจกรรมของการล่องแก่งที่นี่ก็ถือว่าสนุกนะครับ ประทับใจผมมากเลยนะครับ เป็นการล่องแก่งครั้งแรกก็สนุกดีครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ติดตามคลิปอยู่นะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในช่อง Suvie Pa Pai นะครับ ให้ผมนะครับมีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกับผมใน อี พี ถัดไปนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
นี่ครับทีมชนะครับเอชนะครับชนะที่หนึ่งเย้ที่โลที่โลอ่าขอเสียงหน่อยครับ